สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ที่จะว่ารักก็ใช่ จะว่าร้ายก็ใช่อีก ระหว่างเรา มนุษย์ กับบ้านหลังเดียวที่เรามี นั่นก็คือโลกครับ มาลองดูกันดีกว่าครับว่า ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ย เราสร้างอะไรไปบ้าง แล้วเราทำลายอะไรไปบ้าง แล้วตอนเนี้ยเรากำลังพยายามจะแก้ไขมันยังไง เอาล่ะครับ ลองมาดูภาพพวกนี้กันนะ คำถามแรกเลยง่าย ๆ เลย เราเห็นอะไรกันบ้างในภาพเหล่านี้ครับ ใช่เลยครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือร่องรอยการใช้ชีวิตของเรานั่นแหละ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ขยะครับ กองมหึมาที่เกิดจากการที่เราเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ แล้วก็ทิ้งมันไป แล้วแน่นอนว่าพอเราพัฒนาไปข้างหน้า มันก็ต้องมีของแถมตามมาด้วยอะนะ โรงงานที่ผลิตของเจ๋งๆ ให้เราใช้ รถที่เราขับกันทุกวันนี้ ล้วนแต่ปล่อยของเสียออกมาทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นควันพิษ น้ำเสียหรือว่าสารเคมีต่างๆ และผลกระทบมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นปัญหาระดับโลกอย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ทำให้ไฟป่ารุนแรงขึ้น พายุก็แรงขึ้น ทั้งหมดนี้มันก็เหมือนกระจกบานใหญ่เลยนะ ที่สะท้อนการกระทำของเรากลับมาให้เห็นนะครับ และนี่คือเส้นเรื่องที่เราจะมาสำรวจไปพร้อมๆกันครับ เราจะย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดเลยนะ แล้วตามรอยการเติบโตที่มันแบบน่าทึ่งมากๆของเรา ไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยความหวังในการค้นหาสมดุลครั้งใหม่ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย เราคือใคร แล้วการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเริ่มต้นขึ้นที่ไหนกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับว่า จากคนแค่หยิบมือเดียวในแอฟริกาเนี่ย เรากลายมาเป็นคนหลายพันล้านคนทั่วโลกได้อย่างไร จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยยืนยันเรื่องนี้ก็คือลูซี่ครับ ฟอสซิลบรรพบุรุษเพศหญิงของเราที่เก่าแก่ถึง 3.2 ล้านปี คือเธอตัวเล็กนิดเดียวเองนะ สูงไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำ แต่เธอนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา แล้วจากประชากรกลุ่มเล็กๆ กลุ่มนั้นน่ะ เราขยายเผ่าพันธุ์ไปทั่วโลก จนมีจำนวนมหาศาลอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงกัน บทต่อไปนี่แหละครับ มีคำตอบ โอ้โห สไลด์นี้เหมือนเป็นการสรุปประวัติศาสตร์ของมนุษย์เอาไว้ในหน้าเดียวเลยนะครับเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ ว่าทุกครั้งเลยที่มีการปฏิวัติครั้งใหญ่ ๆ เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร อุตสาหกรรม หรือแม้แต่ดิจิทัลในยุคเราเนี่ย มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้จำนวนประชากรของเราพุ่งทะยานขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย กราฟที่มันพุ่งขึ้นพรวดพรวดแบบนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันว่ากราฟรูปตัว J ครับ มันเหมือนกับตอนแรกเราค่อยๆ เดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่พอถึงจุดนึงปุ๊บ ก็เหมือนกับถูกส่งขึ้นจรวดเลย พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมาก แต่ว่านะ ในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่มีอะไรที่เติบโตได้ตลอดไปหรอกครับไอการเติบโตแบบจรวดหรือ J curve เนี่ย ในที่สุดมันก็ต้องไปเจอกับกำแพงของธรรมชาติเข้าจนได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ไม่พอ หรือมลพิษที่มันสะสมจนอยู่ไม่ได้ สุดท้ายกราฟของเรามันก็จะต้องโค้งลง กลายเป็นรูปตัว S ซึ่งก็หมายถึงการเติบโตที่เข้าสู่จุดสมดุล หรือจะเรียกว่าจุดอิ่มตัวก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยประชากรเราจะเพิ่มขึ้นมาตลอด แต่ก็มีบางช่วงนะครับที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกถึงการสูญเสียครั้งใหญ่ โดยเฉพาะสงครามโลกทั้งสองครั้งในศตวรรษที่ 20 ที่พรากชีวิตผู้คนไปรวมๆกันเนี่ยกว่า100 ล้านคนเลยนะ นับว่าเป็นการลดลงของประชากรมนุษย์ ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่เลยทีเดียวครับ และเมื่อประชากรเพิ่มขึ้น ผลกระทบต่อโลกใบนี้ มันก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ ในบทนี้เราจะมาดูกันว่ารอยเท้าของเราน่ะมันหนักหนาแค่ไหน จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งใหญ่เนี่ยไม่ใช่ยุคอุตสาหกรรมนะครับ แต่มันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีก ไกลถึงยุคหินกลางเลย ตอนที่เราเลิกเป็นพรานป่าเร่ร่อน แล้วเริ่มตั้งรกราก ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ นั่นแหละครับ คือครั้งแรกเลยที่มนุษย์เริ่มจัดระเบียบธรรมชาติครั้งใหญ่ แล้วพอเราต้องการอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเลี้ยงประชากรที่เพิ่มขึ้น ผลกระทบมันก็เลยตามมาเป็นลูกโซ่เลยครับ เราบุกรุกป่าเพื่อทำฟาร์ม ใช้เทคโนโลยีเพื่อเร่งผลผลิตให้ได้เยอะๆ เมืองก็ขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเราห่างไกลจากธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ใช้ทรัพยากรเกินตัวไปมากเลย แล้วเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ว่ามันรุนแรงแล้วก็เร็วขนาดไหน ลองดูตัวอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนทุ่งหญ้าในอเมริกาให้เป็นไร่ข้าวโพด มีการฆ่าควายไบซันที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมไปกว่า 60 ล้านตัว ลองนึกดูนะครับ 60 ล้านชีวิตในเวลาแค่ 20 ปี นี่แหละครับ คือสเกลของผลกระทบที่เราสร้างขึ้น เมื่อเริ่มรู้ตัวว่าเรากำลังสร้างปัญหาครั้งใหญ่ โลกก็เริ่มหันหน้ามาคุยกันครับ ในบทสุดท้ายนี้ เราจะมาดูความพยายามของมนุษยชาตินี่แหละ ในการเยียวยาบ้านของตัวเองกัน การเดินทางเพื่อหาทางออกเนี่ยเริ่มต้นแบบเป็นทางการเลยก็คือปี 1972 ที่สต็อกโฮล์มครับ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาแนวคิดกันมาเรื่อยๆ จนมาเป็นคำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืน และล่าสุดเลยก็คือเป้าหมาย SDGs ที่เปรียบเสมือนเป็นแผนที่นำทางร่วมกันของพวกเราในทุกวันนี้ครับ และคำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าพูดแบบบ้านๆเลยนะ ก็คือใช้ชีวิตของเราให้ดี แต่อย่าไปเบียดเบียนชีวิตของลูกหลานในอนาคตครับ เราต้องพัฒนาไปข้างหน้า แต่ก็ต้องมั่นใจด้วยว่าคนรุ่นหลังอ่ะยังมีทรัพยากรดีๆ ให้ใช้เหมือนกับเรา หัวใจของมันมีแค่ 3 อย่างนี้เลยครับ ที่ต้องไปด้วยกันให้ได้ คือคน สังคมต้องดี โลก สิ่งแวดล้อมต้องอยู่รอด และกำไร เศรษฐกิจก็ต้องไปต่อได้ ถ้าขาดเสาต้นไหนไปสักต้นหนึ่งนะ ก็จะเรียกว่ายั่งยืนจริง ๆ ไม่ได้หรอกครับ และในปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแค่ 3 อย่างนั้นอาจจะไม่พอครับ เป้าหมาย SDGs ก็เลยขยายเพิ่มมาเป็น 5 Ps โดยเพิ่มเรื่องสันติภาพหรือ peace กับความร่วมมือหรือ partnership เข้ามา เพราะว่าถ้าโลกยังรบกัน หรือต่างคนต่างทำเนี่ย เราก็ไม่มีทางไปถึงเป้าหมายที่ยั่งยืนได้เลย จริงไหมครับ แนวคิดนี้ไม่ได้อยู่แค่ในตำราหรือว่าในที่ประชุมใหญ่นะครับ มันถูกเอามาใช้ในโลกธุรกิจจริง ๆ ด้วย ผ่านสิ่งที่เรียกว่า CSR ซึ่งมันก็มีวิวัฒนาการของมันเหมือนกันนะ จากตอนแรกที่แค่ทำบุญบริจาคเงินแยกต่างหากจากธุรกิจ ก็กลายมาเป็นการทำธุรกิจอย่างรับผิดชอบ และในขั้นสุด ๆ เลยก็คือทำธุรกิจเพื่อแก้ปัญหาสังคมไปเลยครับ เรื่องราวของเราจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในแอฟริกา จนกลายมาเป็นผู้กำหนดชะตาของดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากังวลในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้ว คือการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นอีกครั้ง คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่สำหรับผู้นำประเทศหรือบริษัทใหญ่ ๆ แต่เป็นคำถามสำหรับเราทุกคนครับว่า ในบทต่อไปของเรื่องราวนี้ เราจะเลือกเขียนบทบาทของตัวเองไว้อย่างไร